พอดีพามา พี่เขาพามาดูเกษตรผสมผสานเนาะ ที่บ้านใกล้บ้านเรือนเคียงกันนี่แหละค่ะ พี่เขาพามาดูก็ชมเกษตรผสมผสาน มารับชมกันนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็มีต้นอะไรมั่ง มีต้นมะพร้าวค่ะ สูงมาก ลูกมันดกดีเนาะ อุ้ย มะพร้าวกะทิบ่ ลูกดกเนาะ ลูกดกมากเลยเนี่ย มีหลายอย่างหลายแนวค่ะ เยอะมากเลย ใบย่านาง มีใบย่านาง พี่ก็พามาดูมาชม นี่ก็หลายอย่างเลยดูอ่ะ มา สวยมากเลย
ผักปัง
ผักปัง พามาดูเกษตรผสมผสาน มีผักปัง อุ้ย งามเนาะ งามนี่ชะอมค่ะ เยอะเลย เกษตรพวกผสมผสานหลายแนว มีอะไร ตรับยอง โอ้ <laughs> มะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงพี่น้อง ดูต้นยูคาลิปตัสอ่ะ อุ้ย มันใหญ่มากเลยอ่ะ สูงใหญ่ พี่น้อง อุ้ย งามงามแม่ชะอมน่ะ สวยดีอ่ะ นี่
บ้านมัวตอน
มะเขือพวงอ่ะ งามงามไหม เกษตรผสมผสานค่ะ เกษตรบ้านบ้านเราเนาะ เกษตรปลูกแบบบ้านบ้าน นี่ก็ข่า มีใบแมงลัก โอ้ย หลายอย่างหลายแนวดูนะ มีอย่างแฟง บักแฟงลูกอย่างใหญ่เลยค่ะ นี่ฝักแฟง ลูกใหญ่ใหญ่ไหม สวยงามมากเลยค่ะ เสร็จมีอันนั่นด้วย มีกระชาย มีใบโหระพา แมงลัก หลายอย่างเลยค่ะ มะเขือพวง มะเขือเปราะ นี่ มีกล้วย นี่กล้วยอะไรต้นแดงอ่ะ กล้วยอะไรคะ
กล้วยไอ้ พี่ อะไร กล้วยนาค
กล้วยนาค กล้วยนาค
เออ គេថាกล้วยนาค
กล้วยนาค งามมากเลยเนาะ มีข่า นี่มีต้นแคด้วยเนี่ย ต้นแค อุ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น แดดส่องหน่อยนะ เพื่อนๆ ก็แดดส่องหน่อยเด้อ
บ้านสิเรีย
เป็นได้เราเกษตรบ้านบ้าน เกษตรบ้านนา มีหลายอย่างหลายแนว มีต้นกล้วยนะกำลังปลูกลงใหม่เลย ต้นกล้วย นี่ก็มีฟักมีแฟง นี่ใบสาคู ต้นสาคูเคยเห็นไหมคะ ต้นสาคู สวยงามมากเลย ต้นสาคูก็กินได้ ทุกอย่างที่ปลูกกินได้ทั้งนั้นค่ะ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน พี่น้อง ชะอม นี่กล้วย กล้วยนาค แดงๆ อย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้พี่เขาบอกกล้วยนาค
อันนี้เมื่อกี้เบิ่งมือลุมพอง
นี่ก็อะไร <laughs> ปลูกต้นไอ้ต้นนี้ก็ อุ้ย กล้วย มาดูกล้วย สวยมากเลย อุ้ย ลูกสวยๆ ไหม เกษตรบ้านบ้าน เกษตรผสมผสาน กล้วยน้ำว้าสวยงามมากเลยอ่ะ อุ้ย จ้า เออ โอ้ มือละอาหลัง มือว่าหนู ลูกมันโตดีเนาะ ลูกมันกลมๆ อ่ะ ปลูกกล้วยได้งามมากเลยอ่ะเนาะ
อันนี้ก็สุกแล้ว
พาพี่เขาพาเดินชม เขาก็เอาไปขายตามตลาดนัดนั่นเนี่ย อุ้ยงามมากเลยดูอ่ะ ดู
สุกแล้ว
สุกแล้วนี่ อุ้ยลูกสวย ลูกสวยมากเลย พี่เขาขยันมากเลยนะ ขยันแล้วก็ทำได้ก็เอาไปขายตามตลาดนัด ไปขายทุกตลาดนัด มีนัดทุกวันตลาดนัดแหละเนาะ พี่ก็พาดูใจดีมากเลย แล้วมาถ่ายคลิปให้ดูกัน ต้นแคอู้กล้วยละออเยอะมากเลยนี่ มีแต่เงิน มีแต่ทองทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้ฟักกำลังจะปลูก
นี่ฟัก ฟักปลูกใหม่ มีฟัก มีแฟง มีไอ้อะไรเนี่ย บอน มีบอนด้วยค่ะ แกก็อยู่แบบบ้านๆ เกษตรพอเพียง อยู่แบบบ้านๆ ธรรมชาติค่ะ
โอ้ นี่ส้มโอ มาไอ้เคยส้มโอหวาน
ส้มโอหวาน นี่แกก็ให้มาดูส้มโอหวาน อยู่แบบบ้านๆ เกษตรแบบบ้านๆ ส้มโอหวาน โอ้ นี่ก็เก็บไปขายที่ตลาดนัด ลูกสวยมากเลย ดูอะ ផ្លែផ្អែមបង
ផ្អែមណាស់
នៅផ្អែមเนาะ เนี่ย
អនុមែវ
มันกี่ปีแล้วเนี่ย
2-3 ปี
2-3 ปีแล้วเนี่ย ประมาณ 3 ปีแล้ว ลูกยังให้ลูกดกมากเลย ลูกดกมากเลย แกก็เอาไปขายตามตลาดนัดเนาะ ได้ทุกตลาดนัด โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ที่พาชมเนาะ แกก็ชื่นชมในการเกษตรเหมือนกันเนาะ ก็ได้พาชม ขอบคุณมากค่ะที่พาชม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้า นี่